มือสองนะคะ คือมันตกอย่างนี้เลย มันตกปึ๊กอย่างเงี้ยแหละ แล้วมันก็หัวมันก็จะยุบอย่างเงี้ย ระหว่างเรียนเงี้ย เราต้อง short note อะไรไปด้วย ทีนี้ก็เลยไปซื้อนะคะ อันนี้นะคะไปซื้อที่ Apple นะคะ ศูนย์ Apple ที่หน้าเซ็นทรัลนะคะ อันเนี้ยราคาก็ 790 บาทตามนี้เลย ไอ้ตัวเนี้ย แล้วก็จะมีประมาณคู่มือของมันเนาะ จะมีที่เปิดของมัน แล้วก็อึ้งอย่างเงี้ยเลย อ่ะ โอเค เราก็จะได้มาละอันหนึ่ง แล้วข้างในมันอ่ะก็จะเป็นแบบนี้ อันนี้แหละเป็นตัวที่จับเซ็นเซอร์ มันยังไม่ได้เบี้ยวอะไรนะของอา ก็คือยังได้อยู่กับค่อยๆหมุนไป ค่อยๆหมุนไป ได้ ว่ามันจะลื่นได้ดี ดูแล อันนี้แค่วางอย่างนี้นะ มันก็ไปละ สบายเลย สบายดี มีอะไรก็ถามกันได้นะคะ